สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงคำพยานชีวิตว่ามารู้จักกับพระเจ้าได้ยังไงนะคะ ก็ อันดับแรกเลยก็ตอนแรกยังไม่ได้รับเชื่อพระเจ้านะคะ คือสามีมารับเชื่อพระเจ้าก่อน
สามีใครคะ
คุณโจค่ะ
แซวแซวแซวโจ
ค่ะ แล้วก็แบบ ก็มีคำถามถามกับตัวเองนะคะ อย่างหนึ่งคือว่า ทำไมเราถึงมารู้จักกับพระเจ้าช้าเกินไป เพราะว่าพระเจ้านี่ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของเรานะคะ ตอนนั้นที่ว่าที่จะมารู้จักกับพระเจ้าก็มีปัญหาใน <coughs> ครอบครัวเหมือนกันนะคะว่า เรื่องงานของสามีเรื่องธุรกิจคือแบบว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมาย คือลูกค้าก็ไม่ค่อยมี เราก็เหมือนกับว่าตอนนั้นคิดกันว่าเรา <coughs> จะขายรถดีไหมอะไรอย่างเงี้ย คือบอกว่าคงจะแบบอยู่ไม่ได้อะไรประมาณอย่างนี้ ทีนี้สามีก็มาทำงานที่ Thaitec ก็มารู้จักคุณจิรวัฒน์นะคะ ก็เหมือนกับว่าพระเจ้าสัมผัส ให้คุณโจเนี่ยมาสัมผัสกับพระเจ้าว่าแบบเหมือนกับก็ท้อแท้มากตอนนั้น คุณจิรวัฒน์ก็สัมผัสกับคุณโจว่า พี่โจคือพระเจ้ารักพี่โจนะ อะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่าโจเขาก็รู้สึกมีความหวังแล้วก็ รู้สึกดีขึ้นมา เขาก็กลับไปบอกที่บ้านว่า ปุ๊กคือโจจะเชื่อพระเจ้านะ แต่ตอนนั้นนะคือว่าตัวเองยังไม่ได้ว่ามาเชื่อพระเจ้านะคะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาค่ะ ก็บอกว่าถ้าแบบโจอยากจะลองหรือว่าถ้าสิ่งที่ว่าโจจะไปรับเชื่อนั้นดีก็ไม่ว่าอะไรโจก็ลองดู ก็เลยบอกเขาแบบนั้น ทีนี้เขาก็ ไป อันดับแรกเลยก็ไปเขาไปโบสถ์ที่ซีเจน เขาไปซีเจนแล้วเขาเอาไอ้นี่มาโชว์ค่ะ ดอกไม้ เอาดอกไม้มาโชว์ทุกอาทิตย์เลย ก็มีความรู้สึกว่าแบบคริสเตียนเขามีอย่างนี้ด้วยเหรอ แบบว่าไปโบสถ์แล้วมีดอกไม้มาให้ เขาก็จะมาโชว์ปุ๊บวันนี้อาทิตย์นี้โจจะได้ดอกไม้ดอกกุหลาบสีนี้มานะอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความรู้สึกแบบก็อยากไปบ้างนะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอว่าคริสเตียนบอกว่า ไปที่โบสถ์แล้วมีดอกไม้ให้ด้วยอะไรประมาณนี้ ก็ขอเขาบอกว่าปุ๊กไปด้วยได้ไหม เขาบอกว่า ปุ๊กยังไปไม่ได้หรอก ปุ๊กต้องไปแคร์ก่อน เขาว่าแบบนี้ ไอ้เราก็ไม่รู้จักหรอกค่ะว่าแคร์คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโจอ่ะเขามาที่ Thaitec อ่ะทุกเสาร์ แล้ววันอาทิตย์เขาก็จะไปที่โบสถ์ซีเจน ตอนนั้นก็เลยบอกว่า ไม่ให้ไปก็ไม่ไป เขาก็มาทุกเสาร์เลย มาทุกอาทิตย์ แล้วก็วันอาทิตย์ไปโบสถ์ แล้วก็ ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ ก็แล้วแต่เขาก็จะมาชวนทุกอาทิตย์เลย ปุ๊กไปแคร์ไหม ไปไหมอะไรเงี้ย ก็เลยบอกไม่ไปหรอกโจไปเถอะ เขาก็มาชวนอีกทุกวันเสาร์เลยก็ปุ๊กไปแคร์ไหม ก็บอกว่าไม่ไปหรอกโจไปเถอะ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนเขากำลังแต่งตัวกำลังถอยรถออกจากบ้านละ มีความรู้สึกตอนนั้นยังไม่ได้อาบน้ำแต่งตัวเลยนะคะก็มีความรู้สึก ทำไมถึงอยากไปหรืออะไรเงี้ยก็ตะโกนเรียกเขาบอกว่า โจรอด้วยนะเดี๋ยวปุ๊กไปด้วย ก็รีบอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มาแล้วก็ชวนเฟสมาตอนแรกเฟสจะไม่มานะคะลูกชายคนเล็กก็บอกว่าเฟสไปเถอะไปกับพ่อลองดูดิว่าพ่อเขาไปเป็นยังไงอะไรที่ Thaitec เฟสเขาก็กลับมาด้วยก็มาครั้งแรกเลยนะคะที่ Thaitec ที่เนี่ย ครั้งแรกที่มานั่งฟัง ก็ ฟังเพลงพระเจ้าคือฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะว่าทำไมเพลงพระเจ้าถึงได้ร้องยากจังก็ยังกลับไปถามโจว่าโจทำไมเพลงพระเจ้าแบบร้องยากฟังเท่าไหร่ก็ฟังไม่รู้เรื่องคือไม่เข้าใจในเนื้อหาของเพลงหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้แบบ โจก็เลยบอกว่า เขาก็เลยบอกว่าก็ปุ๊กก็ลองฟังไปเรื่อยๆก่อนหลังจากนั้นก็จะมาทุกวันเสาร์นะคะก็มาที่นี่แล้วคุณชินวัฒน์ก็บอกว่า พี่ปุ๊กลองดูนะคะว่า ลองมารับเชื่อดูว่าเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวชีวิตของปุ๊กชีวิตของพี่ปุ๊กก็จะเปลี่ยนไปยังไงก็ลองขอพระเจ้าดู ก็หลังจากนั้นก็จะมาที่แคร์ มาหลายหลายอาทิตย์เหมือนกันค่ะกว่าที่ว่าโจจะพาไปที่โบสถ์อิมมานูเอลแห่งนั้นคือทีนี้พอไปโบสถ์นะคะก็ อันดับแรกเลยคือแปลกมากคือว่าเข้าไปในโบสถ์ก็คือความรักที่แบบเจอทุกคนในโบสถ์เจอแม่ๆเจอพี่ๆน้องๆอย่างเงี้ยเข้ามาต้อนรับเข้ามาโอบกอดลูกเพิ่งมาครั้งแรกเหรอลูกอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคือเป็นสิ่งที่แบบเราไม่เคยเห็นว่าคริสเตียนเขามีแบบนี้ด้วยเหรออะไรประมาณนี้เลยค่ะแล้วคือมีความรู้สึกแบบว่า รักในการที่ว่ามาเชื่อพระเจ้า รักในการที่มาเชื่อพระเจ้าอยากจะไปทุกอาทิตย์ ก็ส่วนใหญ่แล้วตอนนั้นก็จะไม่ค่อยขาดโบสถ์นะคะ วันอาทิตย์ก็จะมากับสามีแล้วก็ลูกก็จะพากันมาอย่างเงี้ยทุกอาทิตย์เลย ก็จะมา ก็พระเจ้าก็ทำการอัศจรรย์ในครอบครัวนะคะว่ามันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าตอนนั้นชีวิตแบบดีขึ้น พระเจ้าสัมผัสในชีวิตว่าการงานของสามีก็ดีขึ้น แล้วก็สิ่งหนึ่งที่พระเจ้า ทรงทำให้เห็นก็คือว่าการที่ว่าลูกชายคนเล็กได้มา เล่นดนตรีชอบในการที่ว่ามาอยู่ ในการร้องเพลงหรือเล่นดนตรีลูกชายคนเล็กชอบและ สิ่งที่อัศจรรย์ มากๆคือก็ลูกชายคนกลางก็ตามมาหลังจากที่ว่าเราชวนเขาหลายครั้งเขาก็ไม่มาเขาก็ไม่เอา อยู่ๆเขาก็มา แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นแบบเป็นความที่บอกว่า พระเจ้าทำการอัศจรรย์แล้วก็พระเจ้าแบบ เร้าใจเขาทำตามที่แบบที่เราขอกับพระเจ้าขอกับพระเจ้าประจำเลยนะคะว่าขอให้พระเจ้าเร้าใจลูกชายคนโตกับคนกลางว่าขอให้เขาแบบมารักพระเจ้าแล้วก็เดินตามพ่อกับแม่แล้วก็น้อง แล้วสิ่งที่ทุกวันนี้ก็คือพระเจ้าทำการอัศจรรย์สิ่งนั้นถ้าเราเห็นจริงๆก็คือการที่ลูกชายคนกลางก็มาเชื่อในพระเจ้า แล้วก็เหลืออีกคนนึงคนโตก็เขาก็เริ่มที่จะสนใจพระเจ้านะคะถึงตัวเขาไม่ได้มาแต่เขาก็จะถามว่าแม่วันนี้แม่ไม่ไปโบสถ์หรอแม่วันนี้แม่ไม่ไปแคร์หรออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เลยชวนเขา เขาก็บอกว่า ฟุกไปแน่แต่ว่าฟุกรอว่าฟุกแบบว่างเพราะว่าอาชีพที่เขาทำอยู่ก็คือเสาร์ที่ก็จะไม่หยุด แต่เราก็รอแล้วเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอให้วันนั้นน่ะให้เขาแบบมาเดินตามพระเจ้าเหมือนกับ พ่อแม่น้องที่ว่าเขามาเดินตามพระเจ้าอย่างนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ว่าพระเจ้าทรงนำแล้วก็เรียกครอบครัวของเราให้มารับเชื่อพระเจ้าก็ขอจะรับใช้พระเจ้าอย่างนี้ตลอดชีวิตต่อไปค่ะอาเมนค่ะ